ด้วยสองมือหนึ่งใจจะไล่ตามความฝัน และไม่ยอมแพ้แม้หมดหนทาง
สวัสดีค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ก็คือเราอะจำหน่ายแล้วก็รับผลิตบ็อกเซอร์ค่ะ ค่ะไม่ทราบว่าทางนั้นมีแบบมาหรือว่าให้เราออกแบบให้คะ อ๋อถ้าให้เราออกแบบอะค่ะจะเป็นอีกราคาหนึ่งนะคะพี่ได้ค่ะ เดี๋ยวพี่สะดวกวันไหนนัดเข้ามาคุยได้เลยนะคะ ยินดีเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
เออเมื่อกี้ใครโทรมา
เมื่อกี้ใครโทรมาเหรอ ก็ เมื่อกี้มีคนมาจ้างสั่งผลิตบ็อกเซอร์
อืม
ได้เป็นพันตัวเลยนะพี่ออเดอร์รอบเนี้ย
เฮ้ย
เออ
แบบนี้ก็ดีดิสมาชิกในกลุ่มก็จะได้มีงานทำ แบบนี้เนี่ยเราก็อาจจะต้องกู้ยืมเงินจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเพิ่มเนาะ
ใช่พี่ต้องเพิ่มเลยแหละ
ให้รู้ว่าเราทำได้ทุกๆสิ่ง ผู้หญิงก็แกร่งเป็นและพร้อมหยัดยืน
จากการที่เจ้าหน้าที่กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี พัฒนากรได้ลงพื้นที่ไปติดตามพูดคุยกับกลุ่มผลิตบ็อกเซอร์นะคะ ก็ทราบว่าเขามีความต้องการที่จะซื้อ วัสดุอุปกรณ์ เช่นจักรเย็บผ้าเพื่อมาขยายกิจการ ทางคณะกรรมการระดับจังหวัดนะคะ ก็เลยได้พิจารณาอนุมัติเงินกู้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีให้กับกลุ่มบ็อกเซอร์
ยังคงก้าวไป ความฝันที่มี
คือก็อยากจะขอบคุณจริงๆว่าแบบเรารู้สึกประทับใจแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเพราะ เราเพราะโครงการเพราะทุกอย่างทำให้งานเราเดินแล้วก็แบบ มันได้มาผลตอบรับที่ได้มาคือมันดีมากจริงๆอะค่ะ
ผู้หญิงแกร่ง นี่แหละผู้หญิงแกร่ง